ททบ ห้า ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นนะครับวันนี้อยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานนะครับวันก่อนหน้านี้มีการยกเลิกในส่วนของพรกฉุกเฉินกันไปนะครับแต่ยังไม่ทำให้ sentiment หรือการลงทุนหรือบรรยากาศการลงทุนนั้นกลับมาเป็นบวกได้เพราะเมื่อวานนี้ยังปิดลงไปนะครับปรับตัวลดลงไปครับไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม จุดโดยประมาณนะครับย่อตัวลงไปอีก สี่ จุดกว่าๆมูลค่าการซื้อขายอาจจะ double ขึ้นมาเป็นที่ สี่หมื่น ล้านนะครับและในส่วนของต่างประเทศนั้นซื้อสุทธิเข้ามาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยังมีการเทขายสุทธิกันนะครับและในส่วนของบรรยากาศการลงทุนนั้นต่อเนื่องไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรมุมมองของทางด้านแขกรับเชิญของเราครับคุณพลเทพวงศ์นาคครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.AIRA อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณพลเทพครับ
อ่าสวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ครับผม มองในส่วนของปัจจัยการลงทุนและบรรยากาศวันนี้เป็นอย่างไรฮะ
ก็หลักๆ ก็ยังไม่พ้นว่าเราต้องติดตามเรื่องของการเมืองภายในประเทศอยู่นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดมันก็ปรับตัวขึ้นได้เพราะความคาดหวังว่าจะมีการยกเลิกพรกฉุกเฉินหลังจากนี้เนี่ยเราว่าตลาด
ครับผม ครับ
น่าจะอยู่ในภาพสภาวะแกว่งตัวนะครับเพราะเราดูความชัดเจนจากเรื่องการเมืองนะแต่ว่าหลังจากนี้มันจะกลายเป็นว่าท่าทีจากองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นปปชกกตเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ก็น่าจะมาเป็นตัวกำหนด sentiment ในตลาดมากขึ้นนะครับ
อ่าครับผมคือในส่วนของการยกเลิกพรกฉุกเฉินนั้น price in ไปก่อนหน้านี้แล้วที่จะมีการประกาศ
ใช่ครับ
นะฮะตอนนี้มี top pick ไหมครับในใจว่าจะเลือกลงทุนในส่วนของ sector ไหนตัวไหนดี
อ่า AIRA เราตอนนี้ถ้าเป็น top pick เราเลือกสามารถนะครับ
ครับผม
เรามองว่าความสนใจเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าสองในสามของธุรกิจของสามารถเนี่ยตอนนี้มีอัตราการเติบโตสูงนะครับผมไฮไลท์ไปที่สองธุรกิจที่เติบโตสูงเลยนะครับหนึ่งเลยธุรกิจ
ครับ ครับผม
จำหน่ายโทรศัพท์มือถือนะครับสามารถโมบายเนี่ย
อืม ไอโมบายฮะ
โอ้ครับผมโอกาสเติบโตอีกมากนะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ย อัตราการเข้าถึงสมาร์ทโฟนของไทยเนี่ยอยู่ที่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เทียบกับสิงคโปร์ฮ่องกงสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้คงเติบโตได้อีกมากอีกกลุ่มกลุ่มที่ที่เขาไม่ได้
อ่า
list ในตลาดหลักทรัพย์นะครับตรงนี้ก็เป็นธุรกิจสาธารณูปโภคส่วนใหญ่นะครับอดีตที่ผ่านมาเนี่ยโตปีละ
ครับ ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องเลยนะฮะก็น่าสนใจแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมไปแล้วว่าจะขยายกิจการตรงนี้อีกโดยออกหุ้นกู้ไปอีก
อืมครับผม
ห้าพัน ล้านนะครับสองธุรกิจนี้ก็
ครับ
สามารถจะลดทอนธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่อาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นก็คือธุรกิจรับเหมาครับตรงนี้ก็ดูดีครับเราประเมินว่ากำไรสุทธิปีนี้น่าจะเติบโตสัก
อืมครับ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Dividend Yield ตรงนี้มันอยู่สัก
ครับผม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมครับ
ราคาเป้าหมายเราให้ไว้ที่ ยี่สิบสี่ บาท อัพไซด์ค่อนข้างสูงครับสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้
โอ้ครับผม upside ค่อนข้างสูงทีเดียวแถมยังมีปันผลที่ใช้ได้อีกต่างหากนะฮะ
ครับผม
ดูจากกราฟได้นะครับนี่คือในส่วนของราคาเป้าหมายที่มีการประเมินไว้โดย AIRA นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณประเทศครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนั่นคือในส่วนของหุ้น top pick ในวันนี้ลองเลือกดูนะครับว่าจะเลือกลงทุนใน sector ไหนหรือตัวไหนในส่วนของตัวสามารถเองก็ดีนะครับลองไปดูใน เอส เอ Consensus ก็ได้นะครับว่าในส่วนของโบรกอื่นๆนั้นมองราคาไว้เป็นอย่างไรครับ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
ท่านผู้ชมอาจจะสงสงสัยนะครับว่าที่คุณพลเทพนั้นเกริ่นนำไปว่า non listed business นะครับหรือธุรกิจที่ไม่ได้ list ของสามารถนั้นมีอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างนะครับ มีในส่วนของวิทยุการบิน มีโรงไฟฟ้านะครับ ซึ่งมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องและทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา และยังมองว่ายังมีupside อีกในช่วง ห้า ปีจากนี้ไปนะครับลองติดตามดูนะครับในส่วนของสามารถนะครับ ทีนี้ในส่วนของการลงทุนในวันนี้นะฮะจับตาอย่างใกล้ชิดครับ แม้ว่าองค์กรอิสระนั้นจะออกตัวมาเป็นตัวกลางก็ดี แต่ตลาดไม่ค่อยให้น้ำหนักสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นรอดูเป็นราย sector รายตัวครับ วันนี้ผมพัชระและทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ